เฮ้เพื่อนๆเคยไปกันมายังคะ วัดโปรดสัตว์จังหวัดอยุธยาค่ะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ เดินผ่านซุ้มประตูไปเพื่อนๆจะเหมือนหลุดเข้าไปอีก บรรยากาศหนึ่งเลยค่ะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ภายในวัดจะมีเศียรพระที่อยู่ในต้นโพค่ะ เหมือนที่วัดมหาธาตุเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อนๆสามารถไปให้อาหารปลาได้ค่ะ ผู้คนไม่พลุกพล่านดี ให้ความสงบทำให้เราเวลาอธิษฐานกับพระท่านนะคะ จะได้จิตใจมั่นคงค่ะ พระอุโบสถสวยงามมากเลยนะคะ ภายในพระอุโบสถมีพระให้กราบไหว้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะเซียมซีที่นี่แม่นมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนไปลองดูนะคะ มาไหว้วัดโปรดสัตว์กันเยอะนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ